หายหมดเลย จากที่เคยได้เลี้ยงลูก ก็ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนได้แล้ววันหนึ่งสี่ห้าร้อยเดี๋ยวนี้เหลือร้อยหนึ่งก็ไม่ถึง บางวันก็ไม่ได้สักบาทหนึ่งนั้น
สาเหตุเพราะอะไรฮะ
ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเหมือนคนมาเลไม่เข้า คนไทยก็เข้าเข้าไปฝั่งมาเลไม่ได้ ก็ต่างคนต่างอยู่ฝั่งนี้กันหมดก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเสียค่ารับจ้างไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างนึงรัฐบาลมาเลก็อยากให้รัฐบาลของเราฝั่งไทยนั้นช่วยบ้าง ช่วยมาเคลียร์เผื่อว่าชาวบ้านในจุดนี้จะได้ทำมาหากินง่ายขึ้น ก็อยากให้มาช่วยเหลือในจุดนี้บ้าง
แย่ลงแย่ลง ไม่เหมือนปีก่อน อ่า ขายไม่ค่อย แต่ก่อนเนี่ยได้เยอะ อันนี้ได้พันสองพัน วันธรรมดาไม่ได้ขายเลย ขายวันเสาร์อาทิตย์หรอก อ่า ได้ไม่มากที บางทีก็ หลุดใจหนี้เขาบางทีก็ไม่ได้ อืมได้เรื่อยๆไปนะ
มันเป็นเพราะอะไรอะคะเป็นเพราะอะไร
เนี่ยเขาปิดเนี่ยเขาปิดด่านนี่แหละ อ่า แต่ก่อนขายได้ อันนี้ขายไม่ค่อยได้
ก็รัฐมนตรีการค้าเขาก็มาเรื่องนี้เราก็ได้พูดกันท่านรัฐมนตรีเขาเขาก็ไปดูเขาไม่ไม่ไม่เพียงแต่มาดูทางทางด่านวังประจันไปดูที่ด่านปะดังเบซาด่านปะดังเบซานี่ผลกระทบรุนแรงกว่าเรามากเพราะว่า ฝั่งปะดังเบซาเนี่ยเดิมที่ตลาดปะดังเบซาที่อยู่มาเลเซียขายดิบขายดีเพราะว่า เพราะว่าคนคนไทยนี่สามารถจะเดินเดินเข้าออกไปซื้อโดยที่ไม่ต้องมี border pass แต่พอหลังจากมีมาตรการนี้ตลาดปะดังเบซานี่เงียบสนิทเลยผมก็พยายามติดต่อในเรื่องนี้ตลอดและช่วงช่วงที่ท่านมกุฎราชกุมารมาผมก็ได้ได้ได้นำเรียนนะครับได้นำเรียนแต่ขณะนี้สรุปว่าคือทางโปลิสไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่รัฐบาลกลางเพราะว่าคน ฝ่ายตรวจคนเข้าเมือง และรวมทั้งศุลกากรด้วยเนี่ยเขาเขาเป็นหน่วยงานที่ขึ้นต่อส่วนกลางเขาฟังการคำสั่งของส่วนกลางเพราะฉะนั้นถ้าส่วนกลางไม่ไม่สั่งเขาก็ไม่กล้าผ่อนปลนเพราะว่าถ้าผ่อนปลนแล้วเนี่ยเขาเอง จะถูกทางทางส่วนกลางเนี่ยได้ตำหนิหรืออาจจะถึงขนาดลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้จริงๆแล้วก็ ก็ต้องต้องรอส่วนกลางอย่างเดียว